ก็สวัสดีครับเพื่อนคนเช้านี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนวันนี้ก็วันที่สาม กุมภาพันธ์กันแล้วนะครับเมื่อเช้านี้โอ้โหไส้แตกกันเลยนะครับ เช้านี้นะครับก็บิทคอยน์นะปรับตัวลงมาอยู่ในโซนที่เราคุยคุยกันไว้นะครับ ในชุดนี้นะครับก็ตอนนี้ใกล้ๆจะปิดแท่งแล้วนะอยู่ที่อีกประมาณสิบห้านาที นะครับก็ ราคานะครับดิบลงมาที่ เก้าหมื่นหกพัน นะครับมีคนรับของกลับขึ้นไปนะในวันนี้แล้วก็ตอนนี้ผมว่าน่าจะปิดแถวประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับโดยประมาณนะครับซึ่งพอมองในชุดตรงนี้นะครับที่เรามองว่าเป็นชุด A ไม่รู้ว่าตรงนี้คือ B ไหมนะ แล้วตรงเนี้ย อ่าลงมาเนี่ย correction เป็นกึ่งๆเหมือน flat แล้วกันเนาะเนี่ย A B C ประมาณนี้นะครับก็ตรงนี้นะครับอืมมันก็ลงมา ถ้ามองการย่อตรงนี้นะครับลงมาเป้า หกสิบเอ็ดจุดแปด น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อน เรื่องนี้นะครับก็อืมอึมครึมนะอึมครึมอึมครึมคือ มันน่าจะลงต่อหรือเปล่าวะนะก็น่าสงสัยอยู่นะครับตรงนี้นะครับ Stochastic นะครับเพื่อนๆดูสัญญาณ Stochastic นะครับก็ยังอยู่ที่ระดับประมาณสามสิบนะครับสามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับก็ ผมว่าถ้าจะรับของนะครับรออีกวันสองวันนะอ่าประมาณนี้นะปึ๊บฟึบนะให้รอแท่ง day มีแท่งเขียวขึ้นมาสักหน่อยนะครับก็น่าจะเป็นสัญญาณอันดีนะครับเพื่อนแต่ทีนี้นะครับชุดนี้นะอาจจะต้องย่อยไปดูใน time frame ย่อยๆกันนิดหนึ่งนะว่าเอ้ยมันพอจะรับของได้แล้วไหมนะครับมันก็มีความแบบอึมครึมนั่นแหละนะอย่างที่ว่าไปนะไม่รู้ว่าชุดลงชุดนี้มันจะจบแล้วไหมนะครับแต่ถ้ามองด้วยใน time frame day เนาะก็ยังมีเป้า เจ็ดสิบแปดจุดหก ตรงชุดตรงนี้ นะครับอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันห้าร้อย นะโดยประมาณนะครับ ก็แบ่งทยอยรับแล้วกันเนาะตรงนี้หนึ่งไม้ตรงนี้หนึ่งไม้นะครับแล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับถ้าเกิดหลุดตรงนี้นะผมว่าก็คัดออกมาเหอะนะเพราะว่ามันอาจจะกลับทิศนะครับกลายเป็นขาลงนะเป็น A B C อย่างนี้นะครับอ่าออกแนวจะประมาณนี้นะ บางทีอาจจะดิบลงไปแถวแถวประมาณสัก เจ็ดหมื่นห้าพัน อะไรแถวแถวนี้ได้เลยนะครับตรงนี้นะก็ไม่รู้เลยนะว่ามันจะออกท่าไหนนะอ่ะจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวย่อยดูในสี่โมงกันนะครับเพื่อน time frame สี่โมงนะครับก็ตรงนี้นะยังไม่ได้มีสัญญาณซื้อนะครับเพื่อนมันก็ยังไม่ได้ขึ้นสัญญาณเป็น buying นะครับ ตรงตรงนี้เนี่ย Stochastic นะครับก็ยังอยู่ในโซน oversold นะครับแต่ก็ผมว่าก็เริ่มเป็นปลายๆนะอาจจะมีเด้งเพื่อลงต่อไหมนะครับแต่ตรงนี้นะก็ถ้ามองใน ลูปของตัว สี่โมงนะครับ ดูไม่ค่อยดีเลยนะครับเพื่อนก็คือตรงนี้นะ ยอดตรงนี้ทำ high ตรงนี้ทำเป็น higher low เออ lower high แหมพูดผิดนะครับนี่ลงมาอย่างนี้นะครับ มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะลงต่อนะครับ ตรงนี้นะ ก็เสียวๆลุ้นๆกันนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดมองเป็นชุด retracement ของชุดก่อนหน้านะครับ ตีเป็นประมาณว่า เอ บี ซี แล้วกันเนาะอ่า ประมาณนี้นะ ก็เป้าหนึ่งร้อยนะครับ จะอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพันหกร้อย นะครับ ตรงนี้ดิบไปแล้วนะครับหนึ่งทีนะ ก็ลุ้นว่าตรงนี้จบเลยนะครับ หรือ เอ้ย โทษทีนะครับ ตีแล้วนี่เป้าจะอยู่ เก้าหมื่นสามพัน นะครับ โทษทีครับ แล้วก็จะมีอีกเป้าหนึ่งนะ อยู่โซนล่างเลยนะ แปดหมื่นเก้าพัน ตัวนี้นะครับ ก็มีความเป็นไปได้สูงนะ ว่ามันอาจจะลงตรงนี้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะก็มองเป็น A ขึ้นไป B นี้ตรงนี้เป็น bull trap นะครับเพื่อน อ่า เป็น bull trap นะครับ A B C ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นอาจจะเป็น B แล้วก็ลง C ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวรอ รอดูมันฟอร์มตัวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันอาจจะออกท่านี้ก็ได้นะเพื่อน แล้วเราเดี๋ยวเราค่อยไปรับกันอีกทีนะครับ ตรงนี้นะก็จะมี trend line ในสี่โมงนะครับ เป็นแนวแบบ เอ่อ เป็นแนวตัวนี้นะครับ อ่า แนวแบบค่อนข้างป้านเลยนะครับเพื่อนก็รอลุ้นกันดูนะ อาจจะมีเด้งขึ้นมาสู้นะครับ แล้วก็รูดต่อหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะก็เป็น trend line ตัวหนึ่งนะที่ถ้าฐานตัวนี้รับอยู่นะครับ มันก็จะกลายเป็นกรอบสามเหลี่ยมนะครับ ให้เล่นเด้งขึ้นนะครับ ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ ตรงนี้ก็สี่โมง ยังไม่มีสัญญาณรับของนะครับ ก็ทับมือรอไว้นะครับเพื่อนๆ โอเคครับ มาดูในหนึ่งชั่วโมงกันนะครับ โอ้หนึ่งชั่วโมงนี้ก็คือเสียทรงแบบหลุด low ไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับนี่นะ ขึ้นไปเด้งไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เด้งลงตรงนี้เนี่ย ขึ้นสัญญาณซื้อรัวๆนะเพื่อน เรียกว่าถ้าซื้อตาม Sto เพื่อนดู ดู Sto มันนะ ซิกแซกเป็นฟันปลาเลย จึ๊ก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 ตรงนี้นะครับ ขึ้นสัญญาณซื้อรัวๆนะครับ ก็เป็นอารมณ์ประมาณว่า sideway down นะ โอ้ no นะครับ ไม่ไม่เหมือนกับทุกรอบนะครับ เพื่อนเพื่อนลองดูนะ ผมเองก็เท่าที่ ทำสัญญาณเทรดมาเนี่ยก็ไม่เคยเจอ Sto สะบัดขนาดนี้นะครับเพื่อนอ่าสะบัดให้เสียตังค์นะ ขึ้นทุบขึ้นทุบขึ้นทุบนะครับ ในหนึ่งชั่วโมงนี้ออกสัญญาณรัวๆนะครับ ตรงนี้คล้ายๆนะ แต่ว่าความรัวเนี่ยน้อยกว่าเมื่อกี้เยอะนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะ ตรงเนี้ยอ่าหย่อมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ดูดิ ซิกแซกเป็นฟันปลาเลยนะ เรียกว่าขึ้นหนึ่งชั่วโมง ลงสองชั่วโมง ขึ้นหนึ่งชั่วโมง ลงสองชั่วโมง ตัวนี้นะก็เดี๋ยวรอไปโซนที่มัน overbought อีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะต้องเล่นเป็นขา sell แล้วแหละนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เด้งเพื่อลงต่อนะครับ จะประมาณนี้เนาะ ก็ scenario ของ Bitcoin ผมว่าก็อาจจะต้องพักตัวแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดู time frame week เออ ลืมไปเลย time frame week เนี่ย มันจะปิดในเช้านี้นะครับ เมื่อวานนะก็อุตส่าห์คาดเดาว่ามันจะออกสวยๆสักหน่อยนะครับ ปรากฏว่ามันไม่สวยด้วยเลยนะครับเพื่อน ตัวนี้นะครับ time frame week นะ ลงมาจุ่ม อี เอ็ม เอ เก้า นะครับ ก็ ไม่รู้ว่ามันจะเด้งขึ้นต่อไหมนะครับเพื่อน ก็ตรงนี้ลุ้นเลยนะครับ ก็ถ้าแท่งหน้าทะลักหล่นลงมานะครับ ก็ อาจจะมาแถว อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวรออาจจะต้องรอปิดแท่งดูนะว่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด มันอยู่แถวๆไหนนะครับ แต่ตรงนี้นะเพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าตั้งแต่มันขึ้นมาตั้งแต่โดนัลด์ทรัมป์นะครับ ก็ time frame week เนาะลงมาจุ่ม อี เอ็ม เอ เก้า แค่โซนหย่อมเดียวนะครับ แค่โซนตรงนี้เองนะครับ ตัวนี้พักตัวหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เพิ่งจุ่มนะครับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด นะ ยังไม่เคยแตะเลยนะครับเพื่อน ตรงนี้ก็ เสียวๆนะ มีความเสียวจริงๆ อ่ะ พูดกันจริงๆก็คือตรงนี้นะแอบหวั่นใจเล็กๆนะครับว่าถ้ามันทะลักลงมานะครับ สมมติถ้ามันทะลักลงมาอย่างนี้นะ มาจุ่มอีกทีหนึ่งนะ แล้วเด้งขึ้นนะ อาจจะต้องขายออกนะครับ อาจจะทำเป็นท่าประมาณนี้นะครับ แต่บางทีมันใจร้ายนะครับเพื่อน มันทะลุรวดเดียว ม้วนเดียวจบเลย ฟึดนะครับ แต่ผมว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นนะ ตรงนี้เนี่ยน่าจะมีแรงสู้พอได้นะครับ ทำเป็น spike high ใหม่ แล้วก็ลูดลงนะ ตรงเนี้ยก็ยังมอง scenario แบบเดิมๆนะว่ามีโอกาสไปที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน หรือแถวแสนสองได้อยู่นะครับ ในชุดขึ้นชุดนี้แหละนะครับ น่าจะพอเด้งขึ้นได้อยู่นะครับ ตัวนี้ย่อยังมองว่าพอจะรับของได้อยู่ เออ จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในฝั่ง Ethereum กันบ้างนะ ไส้แตกกันเลยนะครับเพื่อน เรียกว่า โอ้โห ที่คิดคิดกันไว้นะ ปรากฏว่าไม่เป็นไปอย่างที่คิดนะครับเพื่อน ผมเองก็ stop loss ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับเพื่อนสำหรับ Ethereum เนาะ ก็ตัวนี้โดนไปหนักนะครับเพื่อน เพราะว่าไป weight อยู่ในนี้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน time frame week กันก่อนนะครับ week ที่แล้วนะครับเป็นเขียวมีเสี้ยนด้านบนนะ week นี้นะเขียว เอ้ย แดงไม่ใช่เขียว แดงเต็มใบนะครับ ก็ลุ้นให้มีแท่งเขียวใน week เกิดขึ้นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็คงค่อยกลับไปโจใหม่นะครับเพื่อน ตอนนี้นะครับไปเลียแผลก่อน <laughs> มือขาดนะเพื่อนอีกห้านาทีปิดแท่งนะเพื่อนก็เป็นแท่งแดงเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะก็หลุด สามพัน ผม stop ออกมาเรียบร้อยนะครับ ไม่เหลือของไว้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ถ้ามองเป็นชุดว่าเอ๊ะมันจบการลงตรงนี้ได้แล้วไหมนะ ผมยังมองว่าตรงนี้นะ มันยังมีโอกาสเด้งขึ้นเพื่อลงต่อได้อยู่นะครับ ตรงนี้นะก็เลยแบบ โอ้โห อึมครึมเลยนะ ตัวเนี้ยก็นับยังไงก็ได้นะครับ พยายามนับให้ได้ห้าคลื่นแล้วกันเนาะ ตัวเนี้ยผมว่าตัวเนี้ย กลายเป็น A ลงมา ตัวเนี้ย B แล้วก็ตัวเนี้ยคลื่นเป็นคลื่น C ลงมา เสียวนะครับ ที่ stop ออกมาไม่ใช่อะไรนะครับเพื่อน ก็มีความเสียวว่ามันจะลงมา test สองพัน นะครับ แล้วก็อืมอาจจะยืนไม่ไหวหรือเปล่า ตรงนี้นะ question อยู่นะครับ หรือลงมา ต่ำๆแถวสัก สองพันห้าร้อย นะ บางทีผมเล่นเป็น future ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ก็ตรงเนี้ยกลัวพอร์ตจะระเบิดนะ ก็เลย stop ออกมาก่อนนะครับ เพราะว่ามันหลุดหลุด low ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยหาจังหวะมาเข้าใหม่กันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เทรนนะครับ ก็สามารถตีเป็นเทรนของ week ได้นะครับ ตรงนี้นะ ถ้ามัน break trend week เมื่อไหร่นะ ก็จัดว่าสวยนะครับ ก็เดี๋ยวรอ week ไหนที่มันเบรกนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปย่อย หาจังหวะย่อยอ่าเข้าใน time frame day แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะก็เป็นการ project ที่ผิดนะ อันนี้ก็เอื้อต้อง cut นะ ต้องยอม cut จริงๆนะครับ โอเคครับเพื่อนมาเดี๋ยวเรามาย่อยดูใน day กันนะครับ จริงๆมันก็เป็นปลายๆขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ใครอยากรับก็ตรงนี้เบาๆสักไม้ก็ได้นะครับ บางคนก็มองว่าตรงเนี้ยถ้าย่อเป็น หกสิบเอ็ดจุดแปด นะ ตัวนี้ก็ก็สวยอยู่นะครับเพื่อนนี่ตัวนี้นะ เลขตัวนี้นะ ตอนนี้ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็คือ หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วนะครับ แต่ว่าผมยังรู้สึกว่ามันน่าจะลงต่อได้ถึง สองพันห้าร้อย เลยนะ ตรงนี้นะ อ่ะ ก็สักประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ มีความใกล้เคียงนะ ผมว่ามีโอกาสลงมาได้อีกนะครับ โซนนี้นะก็ <coughs> ลุ้นๆนะ อ่า ลุ้นๆ แต่ว่ากลัวแท่งหน้านะ วีคหน้าอาจจะแบบโหลงเข้มหรือเปล่า มองได้สองแง่เลยนะ แต่ว่าก็ตอนนี้เสียวนะ เดี๋ยวแหยงมืออยู่นะครับ เดี๋ยวรอรอแท่ง week ที่เป็นแท่งเขียวก่อนนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูใน time frame day กันนะครับ day ก็เป็นแท่งแดงแบบมหึมานะครับ แล้วก็ Sto นะครับ cross ลงนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ cross ห้าสิบ ขึ้นไปเนาะ อาจจะรอ Sto cross กับ กับด้านบนขึ้นไปใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ หรือ cross ห้าสิบ ขึ้นนะ เราค่อยหาจังหวะทยอยรับของเพิ่มนะครับจังหวะนี้เนาะ ตัวนี้ก็ อืมถ้าเทียบเคียงกับ loop ที่แล้วนะครับ ก็ชุดตรงนี้นะครับ เหมือนตรงนี้นะครับ ณ ปัจจุบันตอนตอนนี้นะครับ นี่ แท่งเนี่ยเข้มๆอย่างนี้นะครับ ก็คือเหมือนคลื่นตรงนี้นะ มองเป็น A B C ตรงนี้นะครับ ถ้าตีคร่าวๆประมาณนี้เนาะก็ ตรงนี้ A ตรงนี้เป็น B แล้วลง C อย่างเงี้ยนะครับ ก็มีโอกาสฉีกลงมาค่อนข้างสูงนะครับ เดี๋ยวเราไปตีใน time frame ย่อยกันนะครับ มาดูสี่ชั่วโมงกันนะครับเพื่อนสี่ชั่วโมงนะครับ ก็ ออกแนวว่าต้องโดน stop แหละนะครับ ถ้ามองในชุดของ Sto ตรงนี้นะครับ ก็เรียกว่ามันดิบเลย low เก่าเก่าก่อนหน้าด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือ อ ดิบต่ำเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตีเหมือนชุดเมื่อกี้นะที่เราคุยกันไปนะ ชุดนี้เป็น A นะครับ ชุดนี้ออกแนว B นะครับไอ้ blue tab ตัวนี้นะ ตัวนี้คือ B นะครับ ลงมา A ตรงนี้นะครับ ก็ลองตีเป้าแบบคร่าวๆนะครับ ตัวนี้นะครับปึ๊บลงมา สองแปด ตรงนี้นะครับปึ๊บ ก็เด้งขึ้นตรงนี้นะครับอ่า ถ้าตีประมาณนี้นะครับเพื่อนก็มีเป้าเป้าหมายเนี่ยหนึ่งร้อยนะครับอยู่ที่ สองพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งตัวนี้ลงต่ำมากนะครับเพื่อน ก็ผมมี alert รอไว้นะ ถ้าลงมาแถวๆนี้อาจจะรับเพิ่มสักไม้หนึ่งนะครับ ก็เป็นแนวรับโซนโซนนี้นะครับ แต่ก็จะมีเป้าอีกอันหนึ่งคือ สองพัน นะ ก็น่าสนใจอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับลงเข้มๆนะครับ โอ้โห มันหน้าตาคล้ายตรงนี้มากนะครับเพื่อน ตรงนี้นะ เนี่ย ลงด้วยความชันสูงนะครับ ตรงนี้ จุ่มแล้วนะครับ จุ่มแล้วอาจจะจุ่มอีกได้นะครับ ตรงนี้นะ ก็เสียวเลยนะครับ แต่เดี๋ยวรอดูมันฟอร์มตัวก่อนนะครับเพื่อน ก็ตรงชุดนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วถ้าถ้ามันจะขึ้นจริงๆนะครับ มันน่าจะต้องมีการ break trend line หรือ break อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นมาก่อนนะครับ ให้แท่งราคาสูงกว่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเล่น หาจังหวะเล่นเป็นหน้า long อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็มันตีโค้งแล้วมันแหกโค้งลงมาอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อนๆ ก็ทับมือรอไว้ก่อน <laughs> มือขาดเลยนะ ของผมเองโดยส่วนตัวก็มือขาดนะครับ ตรงนี้นะก็จะมี trend line ตรงนี้นะครับ ให้มันเด้งๆ แล้วก็อาจจะ sideway down หรือเปล่านะ เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับเพื่อน ตรงนี้นะก็จะจริงๆใจหนึ่งก็ลุ้นนะครับว่าตรงนี้มันดิบดิบแบบว่าเป็น divergence แล้วก็ เด้งขึ้นนะ อืม อย่างแบบเอ๊ก็รอดูสัญญาณนะครับ ถ้าเบรกสามพันสี่ร้อย ตรงนี้ขึ้นไปได้นะ ผมว่าจะมี new high เหมือนเดิมนะ ก็มองเป็นไว้เป็นสองด้านแล้วกันเนาะ เป็นแบบออกแนวสองด้านอย่างนี้นะครับ แต่ดูแนวโน้มเหมือนจะลงจริงๆนะครับเพื่อน เพราะว่าปิด week แล้วเมื่อกี้นะ ปิด week แล้วเนี่ยแท่งแบบไม่สวยเลยนะครับเพื่อน เนี่ยแท่งแบบ แดงเข้มๆ แดงแป๊ดนะครับ ก็เดี๋ยวลุ้นกันดูนะว่าไอ้ super trend ที่ตรงเนี้ยที่มันขึ้นเป็นเขียวไว้เนี่ย มันจะเอาอยู่ไหมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนาะมารอรับแถวขอบล่าง super trend เนี่ยก็น่าจะดีนะครับเพื่อน ออกแนวจะประมาณนี้นะครับสำหรับ ใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะก็มีแนวโน้มว่าจะลงได้ถึงนู่นนะเนี่ยตีไว้สัก สองพันสองร้อย สองพันหนึ่ง นะครับโอ้โห อุตส่าห์ตั้งลำขึ้นมาอย่างดีนะครับก็แหกโค้งหล่นลงมาเลยอ่ะมาดูหนึ่งชั่วโมงกันต่อนะครับเพื่อนหนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนตรงนี้เนี่ยก็เป็นแนวแบบ คล้ายๆ Bitcoin นะเพื่อนเพื่อนดูสัญญาณ Stochastic นะครับก็สะบัดนะครับแต่ว่าอันนี้นะลงแบบเข้มหนักมากนะครับเพื่อนก็ให้ตีเป็น trend line รอไว้ตรงนี้นะครับถ้าเกิดอยากจะเล่นขา long คือนักเทรดขา long อย่างผมนะครับยังแหยงมือเลยนะตอนนี้ก็เดี๋ยวรอดูก่อนนะโอ้ยเลียแผลก่อนนะครับเพราะว่ามันหลุด low นะครับตรงนี้นะก็ทรงไม่ค่อยจะดีนะแล้วก็เน้นแบบเล่นตอนที่มันกระดอนหรือมันลงเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยนะครับอ่าหรือมันหยุดการลงเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวค่อยเล่นกันใหม่นะครับตรงชุดนี้นะคล้ายๆเล่นชุดนี้นะ A B C อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าตรงนี้นะก็มันลงมาเข้มๆเหมือนท่อนนี้นะครับก็เดี๋ยวรอมันเด้งทำทรงย่อทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยหาจังหวะเข้า ในอีกชุดหนึ่งตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อนก็มันมีแก็บเวลาอยู่ค่อนข้างนี่ ผมว่าเล่นได้ทั้งเดือนนะครับตรงนี้นะบางทีมันย่อลึกลงมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวมันตั้งท่าตั้งเขาก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับแต่ตรงนี้นะก็ถือว่าถ้ามองในรอบของ Sto เนี่ย มันก็ตีว่าไม่สวยนะครับขึ้นไป overbought หนึ่งครั้งเนาะผมว่าก็เป็นสัญญาณ sell ลงมานะครับเพื่อนตัวนี้นะอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้เนี่ยมองไม่มองขึ้นแล้วนะอ่ะต้องรอจังหวะอีกทีนึงนะครับผมก็เป็นนักเทรดสายคร่อมจังหวะตลอดนะครับตรงนี้เนี่ยโดน stop loss ไปเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะโอเคจะประมาณนี้นะจริงๆจังหวะตรงนี้นะก็มีหลายคนนะก็ถือว่าเป็นจังหวะรับของนะเพราะว่ามันเป็นย่อ หกสิบเอ็ดจุดแปด ลงมานะก็ถือว่ารับตรงนี้นะครับดีกว่ารับที่ผมรับมาแถว สามพันสองร้อย นะครับรับตรงนี้นี่จัดว่าแจ่มนะครับแต่ว่าอาจจะมีจังหวะที่ต่ำกว่านะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามารอตอนพักตัวตรงนี้นะครับ ดูกันอีกทีนึงตอน break trend line ยาวๆตรงนี้นะอ่ะว่าเอ้ยมันจะขึ้นจริงๆแล้วนะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาหาจังหวะ buy กันใหม่นะครับเพื่อน โอเคไปเดี๋ยวสรุปท้ายคลิปกันนะครับท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่า week นี้นะก็ปิดแบบแดงแป๊ดนะครับเพื่อนเรียกว่าอืมทรงไม่ค่อยดีสักตัวเลยนะครับจริงๆลืมพูดไปในคลิปนะครับว่าไอตัว อาร์ เอส ไอ นะครับใน Time Frame Week เนี่ยมันก็มีสัญญาณ Divergence เกิดขึ้นนะซึ่งตอนนี้เนี่ยมัน Divergence ครั้งที่หนึ่งแล้วนะก็ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนรอบที่แล้วแล้วแล้วหรือเปล่านะ Divergence มีหลายดอกหน่อยนะครับแต่เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับสัญญาณมันก็เป็นบูบูหน่อยนะครับก็ ผมว่ารอจังหวะให้มันดีๆกว่านี้ก่อนนะครับเช้านี้เนี่ยผมก็บอกเพื่อนๆนะว่าผมเองก็แขนขาดไปแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่าคัดไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอแขนผมงอกมาใหม่แล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นกันใหม่นะครับนักเทรดสายลองตอนนี้มือขาดเรียบร้อยนะครับก็เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยไปแล้ว